ใครอยู่ไกลๆครับอาจจะได้ยินเสียงนะครับปะทะกันเคว้งคว้างไปหมดครับ นี่ไม่ใช่การเคาะนะครับเป็นการฟันดาบของจริง เอาแน่จริงเข้ามาอีกรอบ เอาไงอะจะมาไหม ถอยก่อนถอยก่อนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ติดขอบเวทีนะครับช่วยขยับออกไปสัก3 เมตรนะครับเพราะว่าประกายไฟจากการต่อสู้จะกระเด็นถูกตาได้นะครับ โอ้โหประกายไฟไม่น่าเชื่อ โอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ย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  เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายแดงครับ พี่ครับ